ไม่ใช่แค่ชาวบ้านที่มาก่อความวุ่นวายและก็ยั่วยุนะฮะปรากฏมีเด็กอย่างที่เราบอกมีพระมีผู้หญิงและมีเด็ก
ค่ะ นั่นน่ะเด็กผู้หญิงด้วยซ้ำ
แล้วคุณผู้ชมดู เด็กบางคนอายุแค่9 ขวบ10 ขวบแล้วมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งฮะ
ค่ะ
นี่ซูมซะหน่อย ชูนิ้วกลางให้กับเจ้าหน้าที่ไทยด้วยนะฮะส่วนพระสงฆ์นอกจากจะปาไม้ปาหินใส่ทหารไทยแล้วนี่พระรูปนี้เปรี้ยวจัด ด่าเจ้าหน้าที่ไทยเป็นภาษาไทย
ค่ะ
นะฮะส่วนทหารกัมพูชายืนทำอะไร ยืนงงอยู่ฮะตอนนั้นเดี๋ยวดูบรรยากาศบางช่วงบางตอนครับ
ระวังนะ ทำไมมาทำอย่างนี้ กับประชาชนเขมร ศาสนาพุทธเหมือนกัน ฮะ ทำไม ต้องทำอย่างนี้ลุกลานลุกลานลุกลาน คุยกันไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้ไม่ดีหรอก คนเหมือนกันคนเหมือนกัน คนเราเหมือนกันขอโทษขอโทษเธอ คุยกันได้คุยกันได้คนเหมือนกัน ตายไปไม่ได้อะไรไปหรอก เข้าใจไหม
นี่พระกัมพูชานะฮะไม่รู้พระจริงพระปลอมแต่มายืนตะโกนด่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยนะครับนี่แหละฮะนี่คือเหตุผลทั้งหมดครับที่ทำให้สุดท้ายครับตำรวจชุดควบคุมฝูงชนของไทยจำเป็นต้องใช้มาตรการตามหลักสากลคือคุยไม่รู้เรื่องไง
ค่ะ
คุยอยู่นานครึ่งชั่วโมงแล้วไม่รู้เรื่องก็เลยจำเป็นต้องใช้แก๊สน้ำตาใช้กระสุนยางเพื่อระงับเหตุและป้องกันไม่ให้ลุกลามเป็นเหตุจลาจล
ขณะที่ทางกองทัพบกนะคะคุณผู้ชมได้แถลงไทม์ไลน์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะคุณผู้ชมก็คือ 4 โมงเย็นฝ่ายกัมพูชานำประชาชนผู้ชายผู้หญิงเด็กพระสงฆ์มากดดันที่แนวลวดหนามจากนั้นมีภาพถ่ายทางอากาศตรวจพบขบวนรถ6คันของกัมพูชาเติมกำลังเข้ามาก่อนจะเปิดฉากรื้อแนวลวดหนามโดยไทยใช้ชุดควบคุมฝูงชนเข้าคุมสถานการณ์มาตรการจากเบาไปหาหนักโดยแจ้งเตือนก่อนแล้วใช้แก๊สน้ำตาพร้อมกระสุนยางโดยฝั่งกัมพูชาก็มีการขว้างไม้ก้อนหินหนังสติ๊กกลับมาที่ฝ่ายเราเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องใช้รถที่ปล่อยคลื่นความถี่สูงเป็นสัญญาณเสียงเพิ่มเติมเข้าไปเพื่อสลายการชุมนุมนี่นะคะมีภาพมุมสูงจะเห็นว่าพอเจอเจ้าหน้าที่เราตอบโต้กลับไปตามยุทธวิธีชาวบ้านกัมพูชาก็ถอยออกจากแนวปะทะเพราะว่าเจอแก๊สน้ำตาแต่ว่าก็มีพระมีบางคนพยายามจะเขวี้ยงกลับมาใส่เจ้าหน้าที่ไทยด้วยเช่นเดียวกันจากนั้น 4 โมงเย็น 45 นาทีไทยก็วางแนวลวดหนามเสริมความมั่นคงด้วยยางรถยนต์โดยชาวกัมพูชายังปักหลักตะโกนต่อว่าเจ้าหน้าที่ไทยอย่างต่อเนื่องนะคะ 5 โมงเย็นสถานการณ์ไม่สงบฝั่งกัมพูชาปลุกระดมต่อต้านเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยโดยทางเราก็ประกาศเตือนให้เจ้าหน้าที่กัมพูชาดูแลประชาชนของตัวเองให้อยู่ในความสงบและส่งคลื่นสัญญาณเสียงต่อเนื่องจน 6 โมงครึ่ง ฝั่งกัมพูชาถอนตัวจากแนวปะทะกำลังเจ้าหน้าที่ไทยก็ถอนตัวเช่นกันทำให้สถานการณ์กลับสู่ภาวะปกตินะคะโดยเหตุการณ์นี้ย้ำนะคะฝ่ายไทยใช้มาตรการควบคุมฝูงชนปฏิบัติในพื้นที่เพื่อให้สถานการณ์คลี่คลายโดยฝั่งกัมพูชายังมีมวลชนบางส่วนปักหลักรอดูสถานการณ์นะคะจนถึงช่วงค่ำภาพรวมสถานการณ์สงบแต่หน่วยความมั่นคงไม่ประมาทส่งกำลังพลดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดมีทหารตำรวจหน่วยงานฝ่ายความมั่นคงปกป้องอธิปไตยของไทยจวบจนถึงช่วงฟ้ามืดยามค่ำคืนแบบนี้เลยค่ะ
ครับขณะที่ทางกองทัพบกนะครับก็ได้แถลงรัวๆเลยนะฮะตั้งแต่เมื่อวานนี้ต่อเนื่องจนถึงเช้าวันนี้นะครับโฆษกกองทัพบกอย่างพลตรีวินไทยสุวารีก็บอกว่าเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยเป็นเพราะว่าฝ่ายกัมพูชามารื้อถอนสิ่งกีดขวางของเราก่อนทั้งที่พื้นที่ตรงนั้นคือบ้านหนองหญ้าแก้วเป็นดินแดนประเทศไทยนะครับเราใช้หลักตามหลักสากลและเหมาะสมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกระบุว่า
ค่ะ
จะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะ
ปฏิเสธ นะครับแล้วก็บิดเบือนในเรื่องของ
ย้อนกลับไปตั้งแต่ 16 กันยายน
การนำอาวุธทุ่นระเบิดเนี่ยมาใช้โจมตีฝ่ายไทยนะครับในหลาย
มวลชนกัมพูชาเนี่ยมารื้อถอนสิ่งกีดขวางป้องกันตนเองของฝ่ายไทย
ๆเหตุการณ์นะครับ สำหรับเหตุการณ์ที่
ในพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้ว
กระทบต่อ
ซึ่งอยู่ในเขตอธิปไตยไทยอย่างชัดเจน
การบาดเจ็บของกำลังพลก็จะมีอยู่ด้วยกัน
เช่นเดียวกับเมื่อวาน 17 กันยายน
5 ครั้ง นะครับ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทย
ใน 2 ครั้งหลังนั้นเนี่ยจะถือว่า
พยายามเข้าไปวางเครื่องกีดขวางเพื่อเสริมความมั่นคงในบริเวณดังกล่าว
เป็น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีข้อตกลงหยุดยิงแล้วนะครับ
กลับพบการเข้าขัดขวางของมวลชนชาวกัมพูชาจำนวนมาก
ซึ่ง
ซึ่งส่วนใหญ่มีอาวุธเป็นท่อนไม้และหนังสติ๊ก
เดี๋ยว นะครับในหลาย ๆเหตุการณ์นะครับ
จนสุดท้ายจำเป็นต้องใช้กำลังตำรวจชุดควบคุมฝูงชนเข้าระงับเหตุ
สำหรับเหตุการณ์ที่ กระทบต่อ การบาดเจ็บของกำ
ตามหลักสากล ตำรวจใช้แก๊สน้ำตาและกระสุนยางเพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์เนี่ยลุกลามบานปลายโฆษกกองทัพบกย้ำนะครับ สถานการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นเพราะมวลชนกัมพูชารุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยขัดขวางการปฏิบัติงานและทำลายสิ่งของของเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นการกระทำที่ชัดเจนมากว่าผิดต่อกฎหมายประเทศไทยในหลายมาตราโดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายกัมพูชาเพิกเฉยมิได้ดำเนินการห้ามปรามแต่อย่างใดซึ่งมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นการยั่วยุ เป็นความตั้งใจที่จะละเมิดในข้อตกลงหยุดยิงโดยให้ประชาชนกัมพูชาเนี่ยเป็นคนออกหน้าดังนั้น การเข้ามาดำเนินการโดยใช้ตำรวจในการระงับเหตุของไทยและใช้เครื่องมือที่เน้นในการผลักดันเพื่อระงับเหตุจลาจลอันนี้เป็นไปตามหลักสากลและเหมาะสมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับกองทัพยืนยันว่าพื้นที่ที่เกิดเหตุ อยู่ในเขตพื้นที่อธิปไตยไทยอย่างชัดเจน ไม่ได้อยู่ในเขตพื้นที่ที่กัมพูชาอ้างสิทธิ์หรืออยู่ในพื้นที่ของกัมพูชาแต่อย่างใด กัมพูชาเนี่ยพยายามจะให้ข้อมูลที่บิดเบือน เพราะฉะนั้นการกระทำดังกล่าวเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายของประเทศไทยอย่างชัดเจน
สิ่งที่บิดเบือนมีอะไรบ้างนะคะพลตรีวินไทยออกมาสรุปแบบนี้ว่าแรกเลยก็คือกรณีอ้างว่าชาวกัมพูชาปกป้องที่ดินจากการถูกละเมิดโดยฝ่ายไทยยืนยันว่าพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในเขตแดนไทยชัดเจนชาวกัมพูชาที่เข้ามาเนี่ยรุกล้ำอยู่อาศัยผิดกฎหมายมานานเราเนี่ยได้มีการประท้วงแจ้งกัมพูชาไปหลายครั้งก็ยังเพิกเฉยไม่แก้ไขปัญหานะคะส่วนกรณีกล่าวถึงเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยยิงกระสุนยางและระเบิดควันใส่พลเมืองกัมพูชาและใช้อุปกรณ์เครื่องเสียงทำลายแก้วหูและสมองยืนยันว่าการปฏิบัติการเป็นไปตามหลักสากลและจะใช้เมื่อเจรจาแล้วไม่ได้ผลเพื่อควบคุมฝูงชนที่มีท่าทีรุนแรงพกท่อนไม้และพยายามทำร้ายเจ้าหน้าที่รวมถึงยังมีการบุกทำลายสิ่งกีดขวางของไทยด้วย
แล้วฝ่ายกัมพูชาเนี่ยประณามเจ้าหน้าที่ไทยว่ากระทำความรุนแรงต่อประชาชนและพระสงฆ์พลตรีวินไทยบอกว่ากัมพูชาไม่จริงใจต่อการแก้ไขปัญหาและผู้ชุมนุมชาวกัมพูชาเป็นฝ่ายใช้ความรุนแรงเริ่มก่อนทำให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยจำเป็นต้องใช้แก๊สน้ำตาและกระสุนยางในการป้องกันตนเองและระงับเหตุเฉพาะหน้าและสุดท้ายครับกัมพูชามาเรียกร้องให้ไทยเนี่ยเคารพข้อตกลงหยุดยิงและแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีพลตรีวินไทยบอกว่ากัมพูชานั่นแหละ ที่ไม่เคารพข้อตกลงหยุดยิงยั่วยุสนับสนุนให้มวลชนมารุกล้ำแผ่นดินไทยสรุปนะฮะโฆษกย้ำว่าพื้นที่เกิดเหตุอยู่ในเขตประเทศไทยเราต้องขีดเส้นใต้ประโยคนี้เลยคนกัมพูชามาบุกรุกทำลายสิ่งของราชการและก่อจลาจลผิดกฎหมายชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นต้องถูกดำเนินการตามขั้นตอนแล้วการที่กัมพูชาเนี่ยมาแถลงการบิดเบือนหลังจากเหตุการณ์มันเกิดขึ้นนี่แสดงให้เห็นถึงความไม่จริงใจในการแก้ไขปัญหาชายแดนแล้วพลตรีวินไทยบอกว่ามันย้อนแย้งฮะกับภาพลักษณ์ที่กัมพูชาพยายามจะพูดต่อโลกว่าพยายามแสวงหาสันติภาพมันขัดแย้งกัน
ค่ะ แล้วเขาก็ยังพยายามที่จะรับบทเหยื่อต่อไปนะคะและแน่นอนทางการไทยก็รู้ทันอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยทางเพจกองทัพบกทันกระแสเองก็โพสต์เลยค่ะให้ข้อมูลแบบนี้ว่ากันคุณมาลีบิดเบือน
ครับ
ยืนยันว่าไทยปฏิบัติตามหลักสากลและแก๊สน้ำตาไม่ใช่อาวุธเคมีไทยเนี่ยใช้เพื่อควบคุมเหตุวุ่นวายในเขตอธิปไตยไทยฝั่งกัมพูชาไม่รู้ไปปั่นข่าวอะไรเนี่ยถ้าคุณผู้ชมดูจากคลิปเนี่ยจะเห็นว่าชาวกัมพูชาจำนวนไม่น้อยเนี่ยใส่หน้ากากอนามัยด้วยซ้ำ
ครับ
ในการมารื้อรั้วลวดหนามเพราะเข้าใจว่ามีการไปปล่อยข่าวว่าเราเนี่ยจะใช้อาวุธเคมีทหารกัมพูชาคนกัมพูชาบางคนยังกลัวแม้แต่ไทยจะใช้อาวุธเคมีที่เราไม่เคยใช้เลยและแก๊สน้ำตาก็อย่างที่บอกนะคะมันไม่ใช่อาวุธเคมีก็เป็นไปตามมาตรฐานหลักสากลทุกอย่างนะคะทีนี้เบื้องต้นเนี่ยสิ่งที่ไทยเราแจงก็คือฝั่งเขาเองนะคะมาทำแบบนี้ในอธิปไตยไทยมันผิดกฎหมายไทยของเราหลายข้อทีนี้เมื่อวานคุณผู้ชมย้อนไปประมาณ
ครับ
10 โมงก่อนที่เราจะใช้มาตรการสลายมวลชนกัมพูชา นายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าสระแก้วพร้อมคณะเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยก็หอบหลักฐานเดินเท้าข้ามพรมแดนอรัญญประเทศสระแก้วนะคะไปยื่นหนังสือประท้วงชาวกัมพูชาที่มารื้อลวดหนามที่บ้านหนองหญ้าแก้วให้กับนายอูมเรียเตยผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจยที่กัมพูชาบรรยากาศที่เห็นจริงๆถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
นี่ ครับ
มีการจับไม้จับมือกันแล้วก็ประชุมหารือกันที่อาคารที่ด่านตม.ปอยเปตที่ฝั่งกัมพูชาด้วยซ้ำ นี่คือ 10 โมงเมื่อวานก่อนที่จะเกิดการปะทะกันในช่วงเย็นที่จะสลายการชุมนุม
เนี่ย คือในฝ่ายของทางการเนี่ยยังดีๆกันอยู่เลย
ยังคุยกันได้
ใช่ไหมฮะแต่พอช่วงสัก
ค่ะ
3-4 โมงเย็นก็กลายเป็นภาพเหตุการณ์แบบเมื่อวานนี้ทีนี้ถามว่าผู้ว่าเราเนี่ยเสนออะไรไปบ้างนะครับไทยเรายื่นข้อเสนอ8ข้อสำคัญเพื่อจัดการสถานการณ์ชายแดนบ้านหนองจานบ้านหนองหญ้าแก้วตามหน้าจอนะฮะข้อแรกมวลชนทั้งสองฝ่ายต้องถอยห่างจากพื้นที่อ้างสิทธิ์อย่างน้อย500 เมตร 2. ห้ามปลุกระดมมวลชนและควบคุมไม่ให้เข้าใกล้พื้นที่อ้างสิทธิ์ 3. ห้ามเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศ ถ้าตรงไหนทำไปแล้วต้องคืนสภาพภายใน1วัน 4. ห้ามเพิ่มกำลังทหารและอาวุธหนักในพื้นที่ชายแดน 5. ฝ่ายไทยขอสงวนสิทธิ์ในการออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินทำกินเฉพาะในเขตไทย 6. อนุญาตให้ประชาชนทำประโยชน์ในเขตของตนห้ามฝ่ายใดขัดขวางและหากมีเหตุไม่สงบในประเทศใดก็ให้ประเทศนั้นเนี่ยแก้ไขเอาเอง 7. ถ้าไม่มีความคืบหน้าในการประชุม GBC ครั้งต่อไปอันนี้คือไฮไลท์ฮะ
ค่ะ
ไทย จะให้ราษฎรชาวกัมพูชาในพื้นที่รุกล้ำต้องย้ายออกภายใน30วันพูดง่ายๆถ้าการประชุมรอบหน้าไม่คืบ30วันต้องย้ายออกให้หมดนะฮะและ8ถ้าไม่ย้ายออกจะดำเนินการตามกฎหมายไทยแล้ว ส่วนฝ่ายกัมพูชายื่นข้อเสนอเหมือนกันครับ 1. ให้ปฏิบัติตามผลการประชุมที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียตามข้อตกลง หยุดยิงนะฮะ
ค่ะ
แล้วตาม GBC และ RBC นะครับ 2. ให้ปฏิบัติตาม MOU 43 และ TOR ในปี 2003 นะครับ 3. หลีกเลี่ยง ผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่นะฮะและ 4. ปฏิบัติตามข้อตกลงในที่ประชุม GBC นะครับนี่คือข้อเสนอฝ่ายกัมพูชานะฮะซึ่งอย่างที่บอกเป็นการคุยกันช่วงสายของเมื่อวานนี้นะฮะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยแหล่งข่าวด้านความมั่นคงของไทยก็บอกว่าไทยเนี่ยเตรียมมาตรการที่จะจับกุมดำเนินคดีกับชาวกัมพูชาที่บุกรุกมารื้อลวดหนามในฝั่งไทยได้เตรียมชุดควบคุมฝูงชน มีตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วก็เตรียมพร้อมไว้แล้วจะใช้วิธีจากเบาไปหาหนักสุดท้ายก็ได้ใช้จริงๆคือได้ใช้ตอนประมาณ
ค่ะ
4 โมงเย็นของเมื่อวานนี้นะฮะแต่ก็ต้องย้ำนะครับว่าจริงๆจนถึงขณะนี้เนี่ย
ค่ะ
ยังไม่มีรายงานว่าเราจับกุมตัวชาวกัมพูชาเลยนะ
ถูกต้องค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
คือเราจะจับแต่เราก็ยังไม่ได้จับนะเราก็ใช้จากเบาไปหาหนัก
ถูกต้องนะคะนี่คือมาตรการขั้นต้นก่อนแล้วก็ถามว่าที่ท่านผู้ว่าบอกว่าขีดเส้นหลังจากประชุม
ครับ
GBC ครั้งต่อไปภายใน30วันคือเมื่อไหร่ประชุม GBC ครั้งต่อไปคือ10ตุลาคมนั่นหมายความว่าไม่เกินต้นเดือนพฤศจิกายนเราจะต้องทวงคืนแผ่นดินของไทยบ้านหนองจานบ้านหนองหญ้าแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วกลับมาเป็นของคนไทยให้ได้ 100% ก็คือไม่เกินต้นเดือนพฤศจิกายนคนกัมพูชาที่เคยมาอ้างสิทธิ์เคยเข้ามาปักหลักเคยมาใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่นี้แล้วเข้าใจผิดคิดว่าเป็นพื้นที่ของเขาเนี่ยเราต้องผลักดันออกให้หมดซึ่งก็มีคอมเมนต์จากหลายท่านเหมือนกันว่า
ครับ ครับ
ให้เวลานานไปหรือเปล่านะคะเร็วกว่านั้นได้ไหมนะคะแต่ก็เชื่อว่าทางผู้ว่าทางจังหวัดและหน่วยงานก็คงประเมินว่าให้อยู่ในระยะเวลาที่เหมาะสม
ครับ เพราะว่าคือมันไม่ใช่แค่คนมันมีสิ่งปลูกสร้างด้วยถูกไหมฮะคนนี่อาจจะเผลอๆง่ายกว่าสิ่งปลูกสร้างอีกด้วยซ้ำแต่ว่าคนไปแล้วแล้วสิ่งปลูกสร้างจะยังไง
ค่ะ มีสิ่งปลูกสร้างด้วยนะคะ ค่ะ ค่ะสำคัญก็คือเราจะเห็นในทางปฏิบัติว่าทำได้จริงไหมเนี่ยมันจะต้องเริ่มต้นเลยตั้งแต่เดือนหน้าเลยนะคะทีเนี้ยในมุมของการสื่อสารไปยังนานาชาติทั้งไทยทั้งกัมพูชาตอนนี้เราก็ดึงคณะผู้สังเกตการณ์เข้ามาในพื้นที่เพื่อมาดูด้วยกันทั้งสองฝั่งเลยให้ดูทางฝั่งไทยเราก่อนนะคะทางเจ้าหน้าที่ไทยเราก็นำคณะ
เนี่ย ครับ
IoT นะคะมีผู้ช่วยทูตทหารมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปติดตามสถานการณ์เมื่อวานนี้ที่มีการสลายการชุมนุมกันนะคะคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวตามข้อตกลงหยุดยิงจากประเทศสมาชิกอาเซียนก็นำโดยมาเลเซียนะคะไปที่บ้านหนองหญ้าแก้วที่อำเภอโคกสูงช่วงบ่ายเมื่อวานนี้มีพันเอกชัยณรงค์กาศรีผู้บังคับชุดเฉพาะกิจที่ 12 ต้อนรับและพาเดินสำรวจพื้นที่ตรวจแนวรั้วลวดหนามดูมาตรการป้องกันความปลอดภัยในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาก็ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีนะคะโดยพลตรีซัมซุนริซันบินมูซาหัวหน้าคณะ IoT จากมาเลเซียเนี่ยพูดแบบนี้เลย ภูมิใจค่ะที่กองทัพไทยปฏิบัติหน้าที่ด้วยความอดทนรักษามาตรฐานอย่างดีเยี่ยมขอปรบมือและชื่นชมการทำงานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยและยืนยันนะคะว่าประชาชนสามารถเชื่อมั่นและไม่ต้องกังวลกับการลงพื้นที่ในครั้งนี้ค่ะ
First, I'm proud to see the Royal Thai Armed Forces, the Royal Thai Army. They stand stay and they give the high standard to become a soldier. So we remain that. We remain the high standard of the Royal Thai Armed Forces.
I think
Give a big clap to the Royal Thai Armed Forces. Well done.
เพราะว่าเขาภูมิใจ ที่กองทัพเรามีความอดทนครับแล้วก็
They are well done.
ดำรงมาตรฐานไว้ครับ
นี่คือช่วงบ่ายนี่คือฝั่งไทยนะคะทีนี้ให้ดูช่วงกลางคืนค่ะประมาณ 3 ทุ่มเมื่อคืนนี้เลยนะคะเอากองทัพกัมพูชาเอาบ้างเขาก็พาคณะ IoT 8 ชาติไปที่พื้นที่ชายแดนจังหวัดบันเตียเมนเจยเขตติดต่อบ้านหนองหญ้าแก้วของไทยซึ่งเกิดการปะทะกันตั้งแต่ช่วงเย็นคณะ IoT รอบนี้เขาก็จะต้องฟังกับกัมพูชาชี้แจงเหมือนกัน
ครับ
ผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียบอกแบบนี้ค่ะ บันทึกภาพให้ได้มากที่สุด เก็บหลักฐาน สิ่งที่เขาเก็บคืออะไรนะคะก็จะมีพวกรอยกระสุนยางจากฝั่งไทย ร่องรอยการใช้แก๊สน้ำตา
ครับ
แล้วเมื่อคืนกำชับกันเป็นมั่นเหมาะ ห้ามเจ้าหน้าที่ในคณะไปแสดงความคิดเห็นหรือให้สัมภาษณ์ไม่ว่าจะเป็นสื่อต่างชาติหรือแม้แต่สื่อกัมพูชาเอง เขาลงพื้นที่จุดนี้ประมาณ1ชั่วโมง10นาทีก่อนที่จะเดินทางกลับ แล้วก็เก็บหลักฐานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับแต่ว่าที่กัมพูชาเขาเหมือนกับเขาเตรียมการไว้ยังไงก็ไม่รู้เนี่ยนะฮะแล้วก็รับบทเหยื่อทันทีเลยเมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ก็คือฮุนมาเน็ตฮะนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาออกแถลงการเลย
ค่ะ ค่ะ
ออกจดหมายฟ้องผู้นำโลกขยันส่งด้วยนะฮะฟ้องคนนั้นฟ้องคนนี้บอกขอให้ช่วยกดดันไทยหน่อยให้ไทยเนี่ยเคารพข้อตกลงหยุดยิงเคารพในการประชุมก่อนหน้านี้ฮุนมาเน็ตครับนายกกัมพูชาออกแถลงการส่งถึงเพียบเลยฮะนี่อันวาอิบราฮิมนายกมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำจีนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงของฝรั่งเศสอันโตนิโอกูเตเรสเลขาธิการ UN อานาเลนาแบร์บ็อกส์ประธานสมัชชาใหญ่สหประชาชาติสมัยที่ 80 ส่งแหลก แถลงการของฮุนมาเน็ตฟ้องเลยฮะเรียกร้องให้ผู้นำโลกร่วมกันผลักดันและกดดันไทยให้เคารพข้อตกลงหยุดยิงระหว่างกัมพูชากับไทยที่ทำขึ้นที่มาเลเซียเมื่อ 28 กรกฎาคมและระบุว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่ไทยต่อพลเรือนและพระสงฆ์ชาวกัมพูชาเป็นการละเมิดอธิปไตยของกัมพูชาละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศและขัดต่อหลักสิทธิมนุษยชนนอกจากนี้ครับในแถลงของฮุนมาเน็ต เรียกร้องให้ไทยปล่อยตัวทหารกัมพูชา 18 นายที่ถูกคุมตัวไว้นานถึง 51 วันแล้วทันทีโดยไม่มีเงื่อนไขนะครับ เราก็ต้องย้ำนะฮะว่าที่ฮุนมาเน็ตบอกว่าเป็นการละเมิดอธิปไตยของกัมพูชานั้นไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่นะครับคุณต่างหากที่มาละเมิดนะครับขณะที่พลเอกเตียเซฮาครับรองนายกและรัฐมนตรีกลาโหมของกัมพูชาก็ได้เรียกร้อง ให้ไทยเนี่ยเคารพข้อตกลง 5 ข้อจากการประชุม GBC คณะกรรมการชายแดนทั่วไปเมื่อวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมา และหวังว่าความวุ่นวายเมื่อวานนี้จะไม่ถูกใช้เป็นข้ออ้างในการไม่ปฏิบัติตามข้อตกลง GBC ซึ่ง 5 ข้อผมย้อนสั้นๆ 1. ถอนอาวุธหนักจากชายแดน 2. ร่วมกันเก็บกู้ทุ่นระเบิด 3. ปราบปรามสแกมเมอร์ 4. บริหารจัดการพื้นที่บ้านหนองจานและ 5. พิจารณาผ่อนปรนการเปิดด่าน ผมถามหน่อย กัมพูชาทำข้อไหนบ้าง เตียเซฮาเรียกร้องให้ไทยเนี่ยเคารพ 5 ข้อ
ค่ะ
ถามหน่อยว่าจนถึงขณะนี้ 5 ข้อเนี่ยกัมพูชาทำข้อไหนบ้าง ถูกไหมฮะ ยังไม่เห็นทำข้อไหนเลยฮะ
ค่ะ
ถอนอาวุธหนักถอนหรือยังเก็บกู้ทุ่นระเบิดเรายังเจออยู่เลย
ใช่ค่ะ
ปราบปรามสแกมเมอร์เราให้ข้อมูลไปแล้วนะ60 จุด 60 ฐานเนี่ยคุณทำอะไรหรือยัง บ้านหนองจานทำหรือยังนี่เมื่อวานมารื้ออีกที่บ้านหนองหญ้าแก้วถูกไหมฮะคุณจะเอาอย่างเดียวข้อสุดท้ายผ่อนปลนเปิดด่านดันหยิบยกเรื่องนี้มาก่อนอีกเมื่อวานนี้ที่คุณรังสิมันต์โรมต้องรีบไปค้านจำได้ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็รัฐบาลไทยยืนยันแล้วนะคะเรื่องเปิดด่านไม่ต้องพูดถึงณตอนนี้แล้วนะคะจนกว่ากัมพูชาจะทำตามข้อตกลงนี้ซะเองแต่สิ่งที่เกิดขึ้นอะไรที่ออฟถามว่าทำหรือยังเนี่ย
ครับ
ชัดเจนว่าไม่ได้ทำไม่พอเนี่ยทำตรงข้ามถูกไหมคะยังเจอมาวางทุ่นระเบิดเนี่ยแล้วไม่ใช่แค่สระแก้วที่เราพูดถึงด้วยซ้ำเนี่ยล่าสุดเมื่อวานที่ช่องโดนเอาที่ศรีสะเกษเนี่ยไปเจอทุ่นระเบิดใหม่ๆเลย
ครับ
PMN2 อีก8ทุ่นเพิ่งแอบเข้ามาวางคือคุณยังละเมิดข้อตกลงหยุดยิงยังแอบวางทุ่นระเบิดใหม่ยังเสริมกำลังทหารเนี่ยมีคลิปชัดเจนนี่คือสิ่งที่เราคงต้องถามกลับไปมากกว่าและเกิดการตั้งข้อสังเกตด้วยซ้ำว่าเมื่อวานนี้ที่เราต้องสลายมวลชนกัมพูชาที่บ้านหนองหญ้าแก้วเนี่ยกัมพูชาจงใจจัดฉากให้มันเกิดภาพนี้ออกไปแล้วเล่นบทเหยื่อไปร้องในเวทีโลกด้วยหรือไม่ด้วยซ้ำ
เนี่ย ครับ
นี่นะคะทีนี้มาดูล่าสุดกันหน่อยคุณผู้ชมตอนนี้ 11 โมงกับอีก 15 นาทียังไม่มีรายงานความวุ่นวายเกิดขึ้นจากที่บ้านหนองหญ้าแก้วนะคะทีมข่าวเราตรวจสอบตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาสถานการณ์ยังสงบแล้วก็ตอนนี้ส่วนที่กำลังกันทั้งทหารทั้งตำรวจซึ่งเมื่อวานเนี่ยตำรวจจะเป็นหลักเพราะว่าใช้ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเองก็ให้กำลังใจกำลังพลในพื้นที่เพราะว่าตำรวจของเราก็บาดเจ็บ
ครับ โอ้ใช่
หัวตรงหัวแตกกันไปหลายท่านเลย 4-5 นายเลยนะคะเมื่อเช้าคุณผู้ชมดูบรรยากาศกันหน่อยบ้านหนองหญ้าแก้วในพื้นที่อำเภอโคกสูงสถานการณ์ยังไม่มีความเคลื่อนไหวจากคนฝั่งกัมพูชาแต่ว่ากำลังตำรวจชุดควบคุมฝูงชนนี่ค่ะมาแล้วนะคะของเราทยอยเข้าประจำการในพื้นที่แล้วค่ะเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ในวันนี้นะคะโดยเฉพาะจุดที่ปะทะกันเมื่อวานก็คือหลักเขตที่
4-5 นายนะ
42 ถึง 43 บ้านหนองหญ้าแก้วเพราะเจ้าหน้าที่ไทยเราก็เจ็บกันไปหลายนายด้วยข้อมูลจากพันเอกชัยณรงค์กาสีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศกองกำลังบูรพาบอกว่าจับตาช่วงบ่ายจะมีกลุ่มมวลชนเข้ามาที่หน้าแนวหรือไม่เจ้าหน้าที่กำลังประเมินสถานการณ์อยู่ตลอดเวลาและวางแผนการรับมือตามขั้นตอนนะคะมาดูกันหน่อยคุณผู้ชมมาตรการรับมือกับสถานการณ์ในวันนี้ทีมข่าวสอบถามไปที่รองผู้การสระแก้วบอกว่าตำรวจเองเตรียมความพร้อมทุกมิติเลยนะคะวันนี้เนี่ยเรามีกองร้อยชุดควบคุมฝูงชน2กองร้อย กองร้อยละ170นายซึ่งมาจากฉะเชิงเทราและปราจีนบุรีส่วนกองร้อยควบคุมฝูงชนที่สระแก้วเมื่อวานทำหน้าที่เหมือนเดิมอย่างเต็มกำลังแต่อาจจะต้องมีแบ่งไปพักด้วยเพราะบาดเจ็บไป4นายแล้วนะคะและเตรียมความพร้อมกองร้อยชุดควบคุมฝูงชนอีกชุดหนึ่งชุดนี้จะมาจากชลบุรี อีกชุดหนึ่งจากระยอง 2 กองร้อย พร้อมณที่ตั้ง ถ้าฉุกเฉินมากไปกว่านี้ต้องการกำลังเสริม 2 ชุดนี้จากชลบุรีจากระยองพร้อมเคลื่อนตัวเข้ามาได้เลยนะคะขณะที่ร้อยตำรวจเอกสุชดลาภไทยสงฆ์ผู้บังคับหมวดสภ.กบินบุรีบอกว่ากองร้อยชุดควบคุมฝูงชนทยอยเข้าพื้นที่แล้วนะตอนนี้1กองร้อยสแตนบายเตรียมรับสถานการณ์และเรายังคงยึดมั่นรักษาความสงบเรียบร้อยตามหลักยุทธวิธีและตามหลักสากลค่ะ
ก็ทุกคนที่มาปฏิบัติหน้าที่ก็เตรียมความพร้อมอยู่แล้วครับกำลังใจก็พร้อมอยู่แล้วปฏิบัติหน้าที่ของ อะไรนะครับ เรื่องสับเปลี่ยนกำลังนี่ยังไม่ทราบครับคงรอข้อมูลจากผู้บังคับบัญชาก็ต้องทำตามหลักยุทธวิธีสากลที่เขาปฏิบัติกันครับผม ครับผม ครับถ้ารุนแรงก็ต้องปฏิบัติตามขั้นตอนจากเบาไปหาหนักตามหลักสากลนะครับผม
เราต้องย้ำเรื่องนี้นะฮะว่าเราทำจากเบาไปหาหนักตามหลักสากลนะครับแล้ววันนี้ทีมข่าวของเราน้องกิ๊กนรพรที่อยู่ในพื้นที่
ค่ะ
ไปสัมภาษณ์ชาวบ้านในพื้นที่นะฮะนี่
เครียดกันเนาะทุกวันต้องมานั่งเสพข่าวฟังข่าวคอยแบบ
ป้าแล อายุ50 ปี
ก็เลยตำรวจเหรอ
ป้าแลร้องไห้นะฮะ ป้าแลเล่าไปร้องไห้นี่
ปาดน้ำตาเลย
คือป้าแลสงสารตำรวจไทยเมื่อวานมาก
จ้ะ
ค่ะ
บอกว่าปฏิบัติอย่างเข้มแข็งแล้วต้องมาบาดเจ็บ
หากินอะไรก็ลำบาก
ป้าแลบอกป้าก็เครียดนะเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยฮะได้ยินเสียงรถวิ่งเข้าวิ่งออกตลอดทั้งวันทั้งคืน
เป็น สงสารเจ้าหน้าที่ค่ะ
ป้าก็ระแวง แต่ป้าบอกป้ายอมนะ
อยากให้เด็ดขาดสักทีค่ะ
ถ้าต้องสู้รบกัน
บทข้างคนข้างบนนะคะ
มันจะได้จบเรื่องสักที
คนที่เป็นคนใหญ่คนโต
แล้วอยากให้ผู้ใหญ่ในประเทศ
อยากให้ตัดสินใจอะไรก็ตัดสินใจมาเถอะค่ะ
ลงมาช่วยแก้ปัญหาให้เด็ดขาดครับ
ชาวบ้านจะได้ไม่เดือดร้อนอีก เดือดร้อนค่ะ สงสารเจ้าหน้าที่ค่ะ
อืม
อยากให้เด็ดขาดสักทีค่ะ
อืม
บทข้างคนข้างบนนะคะ
อืม
คนที่เป็นคนใหญ่คนโต
อืม
อยากให้ตัดสินใจอะไรก็ตัดสินใจมาเถอะค่ะ
อืม
ชาวบ้านจะได้ไม่เดือดร้อนอีก
อืมเอาแล้วถ้ามันเกิดแบบการสู้รบจริงๆคือชาวบ้านยอมเหรอ
ค่ะ ก็ต้องยอมค่ะมันจะได้จบค่ะเครียดค่ะอยากให้มันจบเนาะ
อืม
วันนี้จะจบไหมอยากให้จบไปเลย
อืม อืมนอนหลับไหมเมื่อคืน
<laughs> ไม่ค่ะได้ยินเสียงรถ วิ่งทั้งคืนกลัวก็เสียใจค่ะที่เห็นเจ้าหน้าที่บาดเจ็บมากมาย
อืม
ไม่อยากให้เกิดค่ะ
อืม
เสียใจมากค่ะ ไม่อยากให้เกิดเลยสงสารค่ะ เห็นเขาบาดเจ็บแต่ละคนหรือครอบครัวเขาต้องเป็นห่วง
โอ้พี่แลได้พูดแทนใจพวกเราไปหมดแล้วล่ะ
ครับ
นะคะน้ำตาของพี่ก็คือตัวแทนน้ำตาคนไทยเมื่อวานนะคะแต่ว่าต้องย้ำเจ้าหน้าที่เรายังไม่มีการสูญเสียเกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องชื่นชมปฏิบัติการของทางเจ้าหน้าที่ด้วยแล้วก็หัวอกของคนเป็นครอบครัวเจ้าหน้าที่ที่วันนี้ก็คงจะห่วงมากๆเลยล่ะ
จะหากินอะไรก็ลำบาก
ครับ
ลูกหลานสามีพ่อไปอยู่หน้าแนวกันขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะคะซึ่งอย่างที่บอกว่าวันนี้กำลังตำรวจก็จะเป็นหลักด้วยเพราะว่าเราใช้ตำรวจชุดควบคุมฝูงชน
สงสารเจ้าหน้าที่ค่ะ อยากให้เด็ดขาดสักทีค่ะ บทข้างบนข้างบนนะคะ คนที่
ครับ
ซึ่งย้ำมาจากผบ.ตร.พลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรเลยนะคะว่าก็จะต้องดูแลเจ้าหน้าที่ของเราอย่างเต็มที่แล้วก็ทราบด้วยว่าเมื่อวานนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ของเราเจ็บไป4นายโฆษกของสำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโท
เป็นคนใหญ่คนโต
อาชยนไกรทองเองก็บอกว่าผบ.ตร.ก็สั่งให้ดูแลกำลังพลของเราในเรื่องสิทธิและสวัสดิการอย่างเต็มที่นะคะพร้อมย้ำนะคะว่าเครื่องมือที่เราใช้จะเน้นผลักดันระงับเหตุจลาจลตามหลักสากลที่ได้สัดส่วนเหมาะสมกับสถานการณ์นะคะและที่เราต้องทำก็เพราะมวลชนกัมพูชารุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยของเราก่อนขัดขวางการปฏิบัติงานและทำลายสิ่งของของเจ้าหน้าที่ซึ่งมันผิดกฎหมายของประเทศไทยนี่นะคะนี่เป็นภาพกำลังพลของเราที่ได้รับบาดเจ็บส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยขอให้อาการดีขึ้นเร็วๆนะคะ
ครับ อืม ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News